ตัวด้านหลังบ้านนะคะ จะเป็นบานกระทุ้ง ออกนะคะ สองบาน เปรียบเทียบแล้วถ้าหน้ากว้างอย่างนี้นะคะสิบ สิบ สี่เมตรค่ะ บ้านหลังนี้ความกว้างนะคะ ด้านหลังอยู่ที่สิบสี่เมตร แล้วก็ตัวทรงจั่วยื่นออกไปแปดเมตรนะคะ ตรงกลางนี้อยู่ที่ สี่เมตรค่ะ สี่คูณห้าเมตร
แล้วก็เดี๋ยวตรงนี้ตาเกา ตรงนี้มันเหลืออยู่เหลือสอง
ตัวหน้าต่างนะคะ กว้างอยู่ที่สองเมตรสี่สูงเมตรสิบค่ะ
ลอน วี สี่
ใช่ไหมคุณ
แผ่นหนึ่ง ตรงนู้นแผ่นหนึ่งก็คือแค่กลางกลาง ตรงนี้เราต้องทำรับรับแผ่นเพื่อยิง
ถ้าเจ๊จำไม่ผิดนะคะ สูงอยู่ที่เมตรสิบ
กลางอันหนึ่งล่างอันหนึ่ง
บันไดทีเนี้ยหน้ากว้างน่าจะประมาณเกือบสองเมตรค่ะ ทางขึ้นสามขั้นนะคะ แล้วก็มีระเบียงยื่นรับเท้าออกมานะคะ จะไม่ขาดเลยถึงตัวบ้าน เพื่อจะมีจังหวะให้ได้ได้ก้าว สบายเท้านะคะ แล้วก็จะมีบันไดทางขึ้นอย่างนี้ให้ด้วย จะได้ขึ้นง่ายๆ ไม่ชันด้วยค่ะ เราจะมีระระแนงคือตัวเหล็กให้ลูกค้าต้องตามงานค่ะ ส่วนหน้าต่างกว้างอยู่ความกว้างแล้วได้กี่ชิ้นงานนี่หนึ่งสอง สามสี่ห้าหก หกจุดนะคะ สองสี่หกหน้าต่างอยู่ที่หกจุด หน้ากว้างหน้ายาวอยู่ที่สองเมตรสี่สูงเมตรสิบนะคะ ใช่ไหมบางความสูงอยู่ที่เมตรสิบนะ
อะไรนะ
ความสูงของ
เมตรสิบครับ
เมตรสิบกว้างยาวอยู่ที่สองสี่ค่ะ
กว้าง สองเมตรสี่สิบ
ปาดมาทางตัวบ้าน
วิวที่จริงหนูทาสีดำก็ได้นะทาสีดำไปเลยเนี่ย
สีดำไหนนะ
แต่ว่า ฮะนั่นแหละประกอบนั่นแหละสีขาวทาแค่เฉพาะเฉพาะขอบนี้กับขอบนั้นพอ
นี่คืองานหยาบ เดี๋ยวห้องน้ำ
เพราะว่าสีขาวมันมีแค่เดียวใช่ไหม
แล้วนี่คือเจ๊ ห้องน้ำไม่จำเป็นต้องเยอะแยะนะคะแต่ก็กว้างอยู่ห้องน้ำกว้างอยู่ที่ไรเท่าไหร่
เมตรห้าสิบคูณสามเมตรครับ
ค่ะ นี่ งานเก็บสีแล้ว กล้องเจ๊ชัดนะบอกไว้เลย เราเก็บงานกันอยู่ เก็บงานความเก็บงานของทางนี้ นี่คืองานหยาบจะเราจะใส่ กระจกนะคะใส่เฟรมใส่ครอบ
ยึดไอ้ยึดไอ้ไอ้ตัว ตะปูยิงหลังคา
อยากซูม มากเลย ให้ทุกคนเห็นศักยภาพเรานะคะ ว้าว ว้าว บัวนะคะเนี่ย เดี๋ยวจะมีรางไฟมาอีกรางไฟก็จะชิดมุมนี้จะดูไม่ออกหรอกค่ะว่าเป็นรางไฟจะทำเหมือนบัว Keep you standard as long as possible TZEvent เจ๊ชอบห้องนี้ แต่สวยทุกห้องค่ะ เจ๊รับประกัน ความละเอียดความประณีต detail ชิ้นงานนะคะ จ่ายจบคุมงบอยู่แน่นอน